เกสุรางในร่างของการะเกดเป็นญาติทางกายภาพกับการะเกดในร่างพุดตานหรือเปล่า แล้วอย่างนี้ก็เท่ากับพุดตานจะมารักกับพ่อริดซึ่งเป็นญาติหรือเปล่า จงอธิบายคำถามหัวจะปวดพ่อริดพุดตานเป็นญาติกันไหม ร้อนถึงรอมแพงต้องออกมาแจงให้ฟัง เรตติ้งพุ่งกระฉูดค่ะ แบบทำสถิติตัวเองตลอดเวลาเลยนะคะสำหรับละครเรื่องพรหมลิขิตค่ะกำลังสนุกเข้มข้นแล้วก็มีประเด็นใหม่ๆให้แฟนๆได้ติดตามอยู่ทุกตอนเลยค่ะ แล้วก็ในตอนที่ผ่านมานะคะ เกศสุรางในร่างของแม่หญิงการะเกดค่ะ ก็ได้ไปหาพุดตานแล้วก็สืบสาวราวเรื่องถึงพ่อแม่แล้วก็ป้าของพุดตานค่ะ ซึ่งก็ได้ความว่าคุณแม่แล้วก็คุณป้าของพุดตานเนี่ยเป็นญาติห่างๆกับเกศสุรางค่ะ ดังนั้นพุดตานก็เลยมีศักดิ์เป็นหลานของเกศสุรางด้วยนะคะ เรื่องนี้นะคะเลยทำให้แฟนๆละครอดจะสงสัยไม่ได้ค่ะว่า แล้วคู่พระนางอย่างพ่อริดกับพุดตานนั้นจะต้องนับญาติกันด้วยหรือไม่ เพราะว่าเกศสุรางเป็นแม่พ่อริดนะคะ แล้วพุดตานก็เป็นหลานของแม่พ่อริดอีกทีนึง อ้าวแล้วแบบนี้จะรักกันได้ไหมซึ่งล่าสุดค่ะ 8 พฤศจิกายนค่ะ คุณรอมแพงผู้ประพันธ์นิยายเรื่องพรหมลิขิตนะคะ ก็ได้ออกมาชี้แจงแถลงไขไขข้อข้องใจที่หลายคนอยากจะรู้แล้วล่ะค่ะ เกศสุรางในร่างของการะเกดเป็นญาติทางกายภาพกับการะเกดในร่างพุดตานหรือเปล่า แล้วอย่างนี้ก็เท่ากับพุดตานจะมารักกับพ่อริดซึ่งเป็นญาติหรือเปล่า จงอธิบาย เกศสุรางในยุคปัจจุบันที่เป็นญาติกับพุดตานนั้นเกิดใหม่ไปแล้วนะคะ แล้วก็เป็นคนอื่นไปแล้วด้วย แต่ว่ามันแฟนตาซีตรงที่ว่าคุณหญิงนางจำอดีตชาติของนางได้ แล้วนางก็ย้อนอดีตมาเกิดในร่างของการะเกดส่วนพุดตานที่เป็นญาติห่างๆของเกศสุรางนั้นก็ย้อนมาทั้งตัว ดังนั้นร่างของการะเกดกับร่างของพุดตานจึงไม่ได้เป็นญาติกันโดยสายเลือด คุณหญิงการะเกดแค่นับญาติกันทางจิตวิญญาณ เพราะว่าคุณหญิงท่านจำอดีตชาติได้ ดังนั้นพุดตานกับพ่อริดจึงไม่ใช่ญาติกัน แต่ถ้าคนที่อ่านนิยายแล้วก็จะทราบว่ามันมีอะไรที่ลึกแล้วก็พัวพันนัวเนียกว่านั้นอีก อันนี้อะไรไม่รู้นะคะ เขาไม่ได้บอก เขาบอกว่าแต่ถ้าใครที่เคยอ่านเราจะข้ามเวลามาพบกันจะพบว่า สามีภรรยาบางคู่ในเรื่องเนี่ยอดีตชาติก็เคยเป็นพ่อลูกกัน หรือเคยเป็นพี่น้องกัน ก็ค่อนข้างกระจ่างใจในเรื่องนี้ ถ้าเชื่อว่าอดีตชาติมีจริงก็จะโล่งใจที่ธรรมชาติจัดให้พวกเราทุกคนจำอดีตชาติไม่ได้ เพราะว่ามันก็คงอีรุงตุงนางกันน่าดู ถ้าพวกเราจำอดีตชาติกันได้ เนื่องจากพวกเรานั้นน่าจะเคยเป็นญาติกันแทบทุกคนค่ะ ได้มองหน้ากันเลิ่กลั่กแน่ๆเลย ดังนั้นปล่อยให้เป็นเรื่องของจินตนาการที่เอามาเขียนนิยายหรือทำหนังทำละครไปดีกว่านะคะ ก็ถือว่านานๆทีค่ะคุณผู้ชมที่จะมีให้เห็นนะคะกับคำถามหัวจะปวดสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ตั้งแต่บุพเพสันนิวาสมาจนพรหมลิขิตนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วที่ผ่านมาเนี่ยเราจะถกกันในเรื่องของข้อมูลประวัติศาสตร์กันซะมากกว่าค่ะ ก็เช่นในครั้งนี้นะคะ พอคุณรอมแพงเธอไขให้กระจ่างเรื่องของเครือญาติกับความรักของคู่พระนางไปแล้วเนี่ย FC ละครก็เข้ามาคอมเมนต์เสนอแนะกันหลายประเด็นนะคะ ที่น่าสนใจอยู่ค่ะ ความคิดเห็นที่1นะคะบอกว่าละครเรื่องนี้เนี่ยเป็นละครที่ผู้เขียนก็คือคุณรอมแพง เขียนเพื่อเป็นการอิงประวัติศาสตร์ แล้วก็มีนักสืบโซเชียลพยายามผูก แล้วก็ค้นคว้าแบบอินกับเนื้อหาในละครชนิดที่ไม่ค่อยมีให้เห็นมากนัก อยากจะให้คุณรอมแพงแต่งละครย้อนยุคอิงประวัติศาสตร์แบบนี้มากๆ เพื่อจะให้เป็นต้นแบบซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย แบบที่เกาหลีเนี่ยเขาเคยทำประสบความสำเร็จมาแล้วอะค่ะ ถือว่าคอมเมนต์นี้เนี่ยเป็น top comment เลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าส่วนใหญ่ก็เข้ามานะคะ แสดงความคิดเห็นบอกว่าเห็นด้วยค่ะ ละครก็คือละครจับผิดกันทุกเรื่องทุกวันจะเอาอะไรมาเป๊ะๆขนาดนั้น งงใจค่ะ เหนื่อยแทนจะอธิบาย แต่ว่าความคิดเห็น2ค่ะ เขาบอกว่าเป็นญาติทางจิตวิญญาณนะคะ ซึ่งไม่ใช่ญาติทาง DNA แล้วก็อธิบายขยายความค่ะ บอกว่าความสัมพันธ์แบบ soul base ไม่ใช่ DNA base ดังนั้นความเหมือนความเป็นญาติทาง DNA ในประเด็นเรื่องนี้ หน้าของพุดตานเนี่ยจะมีความเหมือนกับหน้าของเกศสุรางค์ที่ได้ขิดไปแล้วในยุครัตนโกสินทร์แต่ที่เหมือนในยุคอยุธยาด้วยเป็นความบังเอิญที่ในชาติภพนั้นการะเกดเกิดมาหน้าตาแบบนี้ แต่ไม่ได้มีความเป็นญาติกันทางกายภาพแล้ว ก็อธิบายซะจนมีคนคอมเมนต์ตอบความเห็นนี้ค่ะ บอกว่าแหม คอมเมนต์นี้อยากให้ไปเม้นทางเพจละครช่อง3จังเลย ซึ่งเจ้าตัวเขาก็เข้ามาบอกอีกค่ะว่าเอาจริงๆคุณอุ้ยรอมแพงเนี่ยเขาผูกเรื่องไว้ได้ดีนะคะ แต่เพราะว่าพอมาเป็นละครน่ะเราไม่ได้อ่านรวดเดียวแบบต่อกันนะคะทำให้บางทีเนี่ยความค้างในแต่ละตอนเนี่ยมันอาจจะไม่ต่อเนื่องทำให้บางทีอ่ะคนที่ดูเนี่ยแล้วไม่ได้อ่านหนังสือมาก่อนเนี่ยเขาก็งงว่าทำไมมันจะต้องแบบนี้แบบนั้น มันสับสนง่ายเพราะว่าเวอร์ชันละครเนี่ยมันยังไม่หลุดโฟกัสไปจากบ้านออกยาท่านด้วยค่ะ ก็มีการกระจาย airtime ไปให้กับละครอีกหลายตัว ในขณะที่นิยายจุดเขาโฟกัสชัดเจนจะอยู่ที่บ้านของพุดตาน ส่วนตัวก็ชอบทั้ง2เวอร์ชันนะคะ แต่ว่าบางอย่างในนิยายเนี่ยมัน touch ไม่เท่ากับในละคร บทพูดบางบทนักแสดงทำได้ดีแซงจินตนาการเราไปอีกค่ะ ซึ่งเจ้าของเมนนี้ก็ตอบกลับอีกครั้งค่ะ บอกว่าใช่ค่ะ เราก็เป็นแบบนั้นเลย มาดูละครเน้นละครไม่ได้อ่านนิยาย เราก็เข้าใจได้เพราะว่าเขาอธิบายแล้วเหมือนกัน